เอาเลย ตักเบียร์
พูดไปเถอะนะเพราะว่ายังไงก็ไม่ทันแล้วนะ กลับตัวก็ไม่ทันแล้วนะ คือก็โดนอยู่แล้วใช่ปะ
แน่แน่
ฮะ
แน่แน่
อ่าโอเคจะบอก นะ คือทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าแอดหลุมที่เขาพูดถึงผมเนี่ยมันไม่ได้มีแอดเดียว มันมีหลาย account มากๆนะครับ แต่บางแอคที่มันทนไม่ไหว ผม อืมพูดพูดเลยเหรอ คือเอาเป็นว่าผมไอไอเชนเนี่ยมันมีเพื่อนแล้วกัน โอ้อยากรู้กันเต็มเลยอะเชน อยากรู้กันเต็มเลยอะเชน ไม่เปิดชื่อแล้วกันนะ เออไม่เปิดไม่เปิดชื่อคนที่ช่วยเราแล้วกันนะ ไม่เปิดชื่อนะแต่แต่คือเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนมึงแล้วกัน โอเค <coughs> ผมอยากให้ฟังเลยนะ แต่ว่า แอคกลุ่มนะครับ มันมีหลายแอคมากๆที่ ที่ทำให้ผมเสื่อมเสีย หาว่าผม ชอบแบบนั้นทำแบบนี้ ไปตั้งกระทู้ตั้ง account ให้คนมาด่าผม นะ ผมได้ปรึกษากับเพื่อนแล้ว ผมมีเพื่อนนะก็คือเป็นเพื่อนของเชน เขาเป็นตลอนะเขาเป็นตลอ เขาพูดได้เต็มปากว่าเขาสามารถหาตัวได้นะครับ ผมก็เลย เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าการที่เราจะสมัครแอคแอคหนึ่งเนี่ย มันต้องผูกกับอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ไม่เบอร์โทรศัพท์ก็ต้องเป็นอีเมล ไม่อีเมลก็ไลน์ไม่ไลน์ก็ Google อะไรเงี้ยครับ ถูกไหม ทุกคนที่มี account ต่อๆเนี่ย ต้องมีการผูกกับข้อมูลส่วนตัวนะครับ อ่า แล้วอย่าคิดว่าใช้แอคหลุมเนี่ย แล้วมันตามหาไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมได้ ดำเนินการแล้วนะครับก็คือ แอคแอคหนึ่งแล้วกัน นะ นะครับ ผมได้ดำเนินการแอคแอคหนึ่งแล้ว คือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมมันมีหลายแอคที่ ทำร้ายผมโจมตีผมอะไรเงี้ยที่ตั้งกระทู้ให้คนมาด่าผมทำให้ผมเสื่อมเสียไม่ต้องเอ่ยชื่อก็โดนนะครับ ไม่เอ่ยชื่อแต่ส่อให้เห็นว่าเป็นคนนี้ อะไรเงี้ยครับ ไม่เอ่ยชื่อแต่ว่า ส่อให้เห็นว่า เป็นบุคคลคนนี้ทำให้รู้ได้สามารถรู้ได้ นะครับ ก็โดนนะ เออคือเออแล้วก็ ตอนเนี้ยผมได้ส่ง account อันหนึ่งไปนะครับให้กับเพื่อนผม ที่เป็นเพื่อนเชนนั่นแหละ เชนแนะนำมาอะไรเงี้ยครับ นะครับ ได้ส่ง account หนึ่งไป ก่อน หน้านี้แล้วนะครับผมว่า ผมจะเป็นคนที่ไม่สนใจนะครับไม่สนใจไม่ออกมาพูด ไม่เคลียร์ไม่คอมเมนต์ ไม่อะไรเลยนะ เพราะว่า เดี๋ยวรู้ตัวไม่ใหญ่นะแต่วันนี้ขอพูดหน่อยแล้วกันว่า ผมไม่พูดแต่ใช่ว่าผมไม่ทำ อ่าผมไม่พูดใช่ว่าผมไม่ทำนะครับ ผมได้ให้เพื่อนผมปรึกษาเพื่อนผมเพราะว่าเราเป็นเพื่อนทางที่เราเล่นเกมกันนี่แหละอะไรเงี้ยเราก็สนิทกันนะครับ เขาเป็นตลอนะเขาบอกเขาสามารถค้นหาได้ ผมได้ส่งแอคแอคหนึ่งไปแล้ว แอคหนึ่งนะก่อนหน้านี้ไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับกำลังดำเนินการแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะมาบอก แต่ สิ่งแอคที่ผมจะส่งตามไปนั่นคือ เอ่ยชื่อได้เพราะมันเป็นชื่อดอกไม้เป็นดอกทานตะวันนะครับ ผมจะส่งแอคทานตะวันไป นะครับแล้วคุณรอได้เลย นะ และแอคอื่นๆที่ฟังอยู่ ผมเห็นผมเอาหมด
เขียนยาก
เพราะ เพราะว่า ผมพูดตรงๆเพราะเพราะว่าเพื่อนผมอะ มันง่ายไง ใช่ป่ะเชน เราไม่ได้มีเราไม่ได้ไม่รู้จักใครอะใช่ป่ะ คือมันคือเพื่อนสนิทของเชน แล้วผมเอาแต่ผมผมคนผมเห็นนะสมมติผมเห็นห้าแอคแต่ไอแอคเนี้ย ผมทนไม่ไหวผมส่งไปแล้วนะครับผมส่งไปแล้วก่อนหน้านี้ และไอ แอปทานตะวันเนี่ย เพิ่งมาเห็น เดี๋ยวรอเลยต่อไป รอได้เลยนะครับเพื่อนบอกว่า อย่างน้อยก็เสียค่าเสียหายให้ผม เออเตรียมตังค์ไว้แล้วกันนะครับเป็นค่าเสียหาย รอได้เลยผมพูดเลย นะ ผมมีเพื่อนเยอะนะผมจบปริญญาตรีนะ เพื่อนผม ได้ดีก็เยอะนะเพื่อนผมเป็นตำรวจเป็นทหารเยอะมากนะ ทำไมผมจะปรึกษาเรื่องไม่ได้อะแบบนี้อะ สังคม community ผมเยอะมากนะ ระวังกันให้ดี รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น ใช่ ไม่ต้องมาขอโทษผม <coughs> รอได้เลย อาจจะมีแบบว่า เพื่อนผมเนี่ยถ้าถ้าคุณโชคร้ายเนี่ยไปโชคร้ายคนที่ทำไปอยู่จังหวัดเดียวกับเพื่อนเราอะเชนทำไงอะเพื่อนผมไปหานะ เออ เพื่อนผมไปหานะถ้าจังหวัดไปอยู่จังหวัดใกล้เคียงโชคร้ายกับเพื่อนผมเนี่ย ถึงตัวนะ พูดถึงแอดหลุมครับไม่ได้ดราม่าดราม่าไม่ได้พูดถึงแล้วดราม่ามันเป็นเรื่องขำๆไป ใช่ครับ คือผม แอดหลุมสมมุติมีห้าแอดที่ผมเห็น ผมไม่ได้ส่งทั้งหมดผมส่ง หนึ่งไปหนึ่งอันแต่ใครที่ฟังอยู่แอดหลุมฟังอยู่นะ คิดดีๆนะว่าเป็นคุณหรือเปล่า นะเพราะผมจะไม่บอกชื่อแต่ต่อไปเนี่ยทานตะวันโดนผม ทานตะวันโดนผมนะครับ ก็ เอาให้ดีนะครับ ถึงตัวนะ อย่าคิดว่าแค่เปลี่ยนรูปใช้ชื่อปลอม มันจะหาไม่ได้โลกใบนี้มันง่ายมาก อย่าคิดว่าขึ้นรูป ดอกไม้ทานตะวันเนี่ย แล้วมันจะหาตัวไม่ได้อะมันไม่ใช่อย่าลืมว่าตอนที่คุณสมัครเนี่ยมันมีเบอร์โทรศัพท์ มันมีอีเมลและเบอร์โทรศัพท์คุณคุณก็ต้องลงทะเบียน คุณต้องเอาบัตรประชาชนไปเปิดเบอร์ถูกไหม มันไม่ได้สมัยก่อนที่ไปซื้อซิมมาใส่ปุ๊บใช้ได้เลยเมื่อไหร่อ่ะ เออ ไม่ใช่คนโง่นะกฤษดาไม่ใช่คนโง่นะ โอเคไหม จะได้จะได้หยุดไง จะได้หยุด และแอดหลุมต่างๆนะครับที่ลง สร้างกระแสลบให้กับผม ระวังตัวให้ดี คนที่ผมจัดการ อาจจะเป็นคุณก็ได้ นะ อาจจะเป็นคุณก็ได้คิดได้ดี นั่นแหละครับ ตั้งส่วนตัวไม่รอดครับเพราะว่า ผมยังดูได้อยู่เลยอะแล้วมันแคปไปหมดแล้วอะ แคปชื่อรหัสโค้ด account แคปไว้หมด รอได้เลย ผมพูดชัดนะว่าก่อนหน้านี้ผมส่งไปแล้ว ผมส่งไปหนึ่งหนึ่งแอคละแล้วต่อไปอะ ทานตะวัน อย่ามารู้ดีว่าผมไม่ยิ้มคือผมไม่ชอบอย่ามารู้ดีมากว่าผม นี่ตัวผม เช็คได้ถึงบรรพบุรุษก็ถูก ทุกอย่างอ่ะ มันมันง่าย อย่าคิดตื้นๆ อย่าคิดว่าแค่ไปเอาไอ้เขาปลอมมา ไปปั้นมันไปป่วนมันดีกว่า เอาเลย วันหนึ่งตำรวจถึงหน้าบ้านอ่ะ จะมาร้องไห้ขอโอกาสผมไม่ให้นะ นั่นแหละครับ สักแอคหนึ่งนี่แหละที่คุณเห็นอ่ะ ผมได้ดำเนินการละ ไม่นานผมจะมาอัปเดตละกัน เฮ้ย เชน
อืม
ทานตะวันมาคอมเมนต์ว่ะ
เหรอ
ขอโทษค่ะ จะไม่ทำอีกแล้วค่ะ แล้วทำทำไมอ่ะ
ดูอยู่นี่นะ
เออ แล้วทำทำไมอ่ะ อย่าคิดว่าเขาตามหาตัวไม่ได้นะ ผมขออนุญาตปักนะครับ ผมไม่ได้มาแขวนด่า แต่ผมอยากคุยด้วย ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ย คุณทำทำไม ผมไม่รับ นะ มันถึงตัวคุณได้แน่นอนครับ วันหนึ่งอยากเจอผมมาก อาจจะได้เจอผมก็ได้ ผมไปหาคุณด้วยซ้ำคุณเป็นคนพิเศษไง อย่ามาลงไร้สาระ ก่อให้เกิดความวุ่นวาย ก่อให้ผมเสื่อมเสียชื่อเสียง โดนเยอะนะครับ กรณีเนี้ย พรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ ผมดำเนินการไปแล้วนะครับ ตอนทำไม่คิด แต่ตอนนี้มากลัวแล้วเหรอ เมื่อคืนผมยังลงเลยไหนไหนบอกว่ามีรูปนะครับ เขาบอกว่า สรุปไม่ใช่เพื่อนนางเอก หรือว่าเป็นน้องนางเอก มีรูปประกอบด้วยนะ ผมขอดูหน่อยดิ เนี่ยตอนนี้คือผมเชิญขึ้นมาคุยกับผมหน่อยดิ เอาไหม
เอารูปตั้งพื้นหลังเลย
เออ เอารูปมาตั้งพื้นหลังให้ผมเห็นเลย กล้าไหม ถ้าจริงจริงอะ เนี่ยอยู่ในไลฟ์ผมด้วยซ้ำ คือถ้าผมทำอย่างที่คุณพูด ผมก็ต้องกลัว ผมก็ต้องไม่กล้าทำอะไรคุณ ผมก็ต้องไม่กล้าเชิญคุณขึ้นมา แต่นี้ผมไม่ได้ทำ ผมเลยบอกมาเลย ชนเลย นะทันตะวันอะ ก็มาพิมพ์ขอโทษอะไรตอนนี้อะ เมื่อคืนยังเห็นลงอยู่เลย ในเมื่อผมพูดแล้วเรื่องมันเริ่มจะถึงตัวคุณแล้วไงแต่คุณสร้างเรื่องให้ผมนะ ผมไม่ยอมอยู่แล้วบาย ผมไม่ยอมอยู่แล้ว <coughs> ผมไม่ยอมอยู่แล้วบาย มาพิมพ์ว่าขอโทษจะไม่ทำอีก ตอนทำไม่คิด ผมบอกแล้วว่าผมดำเนินการไปแล้วหนึ่งแอคและต่อไปคือคุณทันตะวัน เพื่อนผมเยอะแยะ เออมาพิมพ์ขอโทษโอ้โหตอนทำไม่คิดเมื่อคืนยังลงเลยมีรูปประกอบเอารูปขึ้นมาเลย เอารูปขึ้นมาเลย มีรูปประกอบกับน้องนางเอกใครวะน้องนางเอก
ลูกคนสุดท้อง
ฮะ
ลูกคนสุดท้องน้องคือใครอะ
เออ ลูกลูกคนสุดท้องน้องคือใคร ก็โถ เอามาเลย มันแคปไปหมดแล้วแหละ ระวังระวัง ระวังตัวให้ดี